น้องที่จะเข้ารอบพอร์ตลองดูคอมเมนต์นี้นะครับจากผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองบอกว่าลูกชายตอนปี 62ทำพอร์ตแบบบ้านๆมาก แต่กิจกรรมเป็นกิจกรรมที่ลงพื้นที่จริงใช่ไหม เพราะว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยไปอยู่กับคุณพ่อ คุณพ่อก็จะหนีบ ลูกไปลงพื้นที่หน้างานจริงด้วยนะแต่ว่าประเด็นคือไม่ได้ยื่นรอบพอร์ต เพราะตอนนั้นอ่ะ ยังไม่ได้อยากไปคณะนี้ แล้วก็เหมือนน่าจะเข้าใจว่าอ๋อผลงานน้อยไม่น่าติดหรอก แต่ปรากฏว่าพอไปยื่นรอบ 3 รอบ4อะครับแล้วปรากฏว่าติดแล้วไปสัมภาษณ์พอสัมภาษณ์ปุ๊บมันก็จะ รอบ 3 รอบ 4 บางครั้งมันก็ต้องยื่นพอร์ตไม่ใช่ยื่นพอร์ตสิเรียกว่าไปสัมภาษณ์เนาะอาจารย์ก็จะเปิดพอร์ตดูอะไรอย่างเงี้ยครับปรากฏว่าเหมือนพอร์ตอะค่อนข้างที่จะเข้าตากรรมการมาก แล้วบอกว่าเอ้ยผลงานดีนะทำไมไม่มาสมัครแต่รอบพอร์ต ถ้าสมัครแต่รอบพอร์ตเนี่ยป่านนี้ติดไปแล้วถูกไหม ซึ่งจริง ๆแล้วอ่ะน้อง น้องก็ให้เหตุผลเนาะว่า ขอบคุณครับ น้องเขาก็ให้เหตุผลเนาะว่าเรียกว่าอะไรดีเหมือนอยากได้รอบ3ซึ่งจริง ๆ แล้วอะครับ ถ้าดูจากคอมเมนต์เนี้ยจริง ๆ ก็แล้วแต่การวางแผนของแต่ละคนนะบางคนวางแผนติดรอบ3อย่างเดียวก็ไม่ผิด บางคนวางแผนติดตั้งแต่รอบ1ถ้าไม่ได้รอบ1ก็ไปรอบ2รอบ3รอบ4ได้หมดไม่มีข้อกำหนดตายตัว แต่จริงๆแล้วสิ่งที่อยากจะบอกคือน้องหลายคนนะครับเป็นอย่างนี้เยอะมาก คือคิดว่าตัวเองไม่มีผลงาน คิดว่าผลงานตัวเองไม่ได้ใหญ่มากพอ หรือ มีศักยภาพมากพอในการติดรอบ portfolio แต่พี่จะบอกอย่างนี้ครับทุกคนนี่ถ้าดูข้อมูลตรงนี้จะเห็นว่าคนติดรอบพอร์ตอะปีนี้ 70%แล้วไม่ใช่แค่ 70%ธรรมดาด้วยนะ ติดอันดับที่1นะย้ำนะครับว่าอันดับที่ 1 ติดประมาณแสนกว่าคนถูกไหมอันดับที่ 2 ประมาณ 27,000ถูกป่ะเนี่ยหมายความว่าการแข่งขันน้องจะสมัครรอบพอร์ตน้องยื่นรับโอกาสติดมันเยอะกว่าด้วยซ้ำน้องไปเปรียบเทียบกับรอบ3สิ น้องยื่นอันดับอะ10อันดับอะคนติดอันดับที่1มีกี่คน ถูกป่ะ ฉะนั้นน่ะถ้าน้องวางแผนให้ถูกวางแผนให้ดีวางแผนให้เป็น ถ้าติดตั้งแต่รอบพอร์ตอ่ะอันเนี้ยจะช่วยเพิ่มโอกาสติดเยอะมาก แต่ที่สำคัญอ่ะคนไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องของการติดรอบ portfolio และมองว่าโอเคเราเก็บพอร์ตไม่ทันเก็บพอร์ตไม่ทันแต่จริงๆครับน้องครับถ้าน้องจะเข้ามหาวิทยาลัย น้องต้องอ่านหนังสือเหมือนกันใช่ไหมน้องต้องใช้ระยะเวลาในการอ่านหนังสือประมาณ 1-2 ปี เหมือนกันเวลาทำ portfolio น้องจะยื่นมหาวิทยาลัย น้องก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บผลงานถูกไหม1-2 ปีเหมือนกัน ฉะนั้นนะครับผลลัพธ์มันก็แทบจะใกล้เคียงกันเลยว่าเราทุ่มเทบางอย่างไป แล้วผลลัพธ์มันออกมา มันก็มีสิทธิ์ในการติดเหมือนกัน และที่สำคัญนะครับการทำ portfolio ตั้งแต่ช่วงม.ปลายใช่ไหม มันสามารถเอาไปประกอบนะครับในการยื่นฝึกงานในช่วงระดับมหาวิทยาลัยได้ ถ้าผลงานน้องใหญ่พอดีพอมากพอ น้องสร้างโปรไฟล์วันนี้น้องสร้างผลงานวันนี้ มันยังไงไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับ ฉะนั้นนะครับใครอยากติดรอบพอร์ตนะครับ ก็ลงเรียนกับพี่ได้นะครับ หรือใครที่รู้สึกว่าไม่รู้เลยจะเริ่มยังไงนะครับพี่ก็มีเปิดสอนอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดช่องนี้ไว้นะครับ พี่จะเอาเทคนิคการทำ portfolio หรือสอนเรื่องของการทำ portfolio มาลงเรื่อยๆนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ อย่าลืมกดเป็นกระดิ่งด้วยนะแจ้งเตือนคลิปใหม่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย